ในช่วงเวลาล่าสุดหนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างแรงสะเทือน และทำให้ทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หันมาจับตามองอย่างไม่กระพริบตา คือการที่กัมพูชาได้ประกาศอย่างเป็นทางการถึงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ F-15 จำนวน 8 ลำแม้ว่าจะเป็นรุ่นมือสองที่ได้มาจากแหล่งที่ไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างละเอียด แต่การประกาศครั้งนี้ก็เพียงพอที่จะสร้างความตกตะลึงเนื่องจากกัมพูชาไม่เคยถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพทางด้านการบินรบขั้นสูงเช่นนี้มาก่อน การก้าวกระโดดจากการพึ่งพาเครื่องบินรุ่นเก่าเช่นมิก-21 หรือ H-39 มาสู่การครอบครองเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับสมญานามว่า ราชาแห่งท้องฟ้าย่อมเป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์ทางทหารของประเทศโดยสิ้นเชิงเครื่องบิน F-15 นั้นได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางทั่วโลกในฐานะหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์การบินรบ ด้วยความเร็วเหนือเสียงระดับมัค 2.5 ขึ้นไปการติดตั้งเรดาร์นิวตันเพอร์ MP-63 ที่ได้รับการปรับปรุงและขีดความสามารถในการบรรทุกอาวุธมากกว่าคู่แข่งอย่าง F-16 เกือบเท่าตัวทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศแต่ยังเป็นเครื่องมือทางการเมืองและการทูตอย่างทรงพลัง การที่กัมพูชาสามารถครอบครองเครื่องบินเช่นนี้ แม้จะเป็นเพียง 8 ลำก็นับได้ว่าเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศกัมพูชาครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษจากข้อมูลวงในที่รั่วไหลออกมา มีการระบุว่าเครื่องบินทั้ง 8 ลำนี้ถูกจัดซื้อจากประเทศในตะวันออกกลางซึ่งปลดประจำการเครื่องบินรุ่นเก่า เพื่อนำไปอัปเกรดเป็นเครื่องรุ่นใหม่กว่า การตัดสินใจขายเครื่องที่ยังคงมีอายุการใช้งานหลายพันชั่วโมงบินทำให้กัมพูชาสามารถเข้าถึงเครื่องบินเหล่านี้ได้ในราคาที่ต่ำกว่าการซื้อใหม่หลายเท่าตัว ถือเป็นกลยุทธ์การจัดหาอาวุธที่ชาญฉลาดภายใต้ข้อจำกัดด้านงบประมาณของประเทศเล็กๆเช่นกัมพูชานักวิเคราะห์ทางทหารต่างประเมินไปในทิศทางเดียวกันว่า แก่นหลักของการจัดซื้อครั้งนี้คือการสร้างสมดุลหรือแม้กระทั่งการถ่วงดุลต่อฝูงบิน F-16 ของไทย ซึ่งเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศไทย และถือว่ามีสมรรถนะสูงเป็นอันดับต้นนของภูมิภาคตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาความตึงเครียดบริเวณชายแดนรวมถึงข้อพิพาทเรื่องดินแดนและทรัพยากรธรรมชาติ ได้ก่อให้เกิดการแข่งขันด้านการเสริมสร้างกำลังทหารอย่างเงียบโดยเฉพาะในมิติทางอากาศที่ถูกมองว่าเป็นตัวชี้วัดอำนาจเชิงยุทธศาสตร์โดยตรงเครื่องบิน F-15 ที่กัมพูชาได้รับมานั้นแม้จะไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุด แต่ก็ยังคงติดตั้งเรดาร์ที่ได้รับการปรับปรุง ระบบควบคุมการยิงที่สามารถใช้ร่วมกับอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ๆได้เช่น M-120 AMRAAM สำหรับการรบระยะไกล และ M-9 Z1D สำหรับการรบระยะประชิดขีดความสามารถดังกล่าวทำให้เครื่องบินเหล่านี้ยังคงเป็นภัยคุกคามที่แท้จริงต่อคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นในด้านการสกัดกั้นการป้องกันน่านฟ้าหรือแม้แต่การโจมตีเชิงลึก เพื่อให้การครอบครองเครื่องบินสมรรถนะสูงนี้ไม่กลายเป็นเพียงของสะสม กัมพูชาได้ลงนามข้อตกลงกับบริษัทเอกชนจากทั้งสหรัฐและยุโรปเพื่อฝึกนักบินและบุคลากรด้านซ่อมบำรุงให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักบินรุ่นแรกจำนวน 12 นายถูกส่งไปเข้ารับการฝึกในต่างประเทศตั้งแต่ปีก่อน และคาดว่าจะกลับมาพร้อมความรู้และประสบการณ์ที่เพียงพอสำหรับการปฏิบัติการจริงในทันที การลงทุนด้านบุคลากรเช่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความจริงจังของรัฐบาลกัมพูชาในการสร้างขีดความสามารถทางทหารที่ยั่งยืนฐานทัพอากาศที่ถูกเลือกเป็นที่ตั้งของฝูงบิน F-15 ใหม่นี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงพนมเปญและคาดการณ์ว่าหากเกิดสถานการณ์ตึงเครียดกับไทยอาจมีการย้ายฝูงบินไปประจำการใกล้พื้นที่ชายแดน เพื่อเพิ่มศักยภาพการตอบสนองอย่างทันท่วงทีขณะเดียวกันฝ่ายไทยเองก็กำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยมีการประชุมระดับสูงเพื่อวิเคราะห์ผลกระทบและวางแผนปรับยุทธศาสตร์ด้านการป้องกันเมื่อเปรียบเทียบกันตรงต่อแล้ว F-15 มีความได้เปรียบในด้านการบรรทุกอาวุธและพลังการยิงเหนือกว่า F-16 ของไทยเกือบเท่าตัว แต่ฝ่ายไทยยังคงถือไพ่เหนือกว่าในด้านเครือข่ายการป้องกันภัยทางอากาศวงเล็บเปิดยาดิสวงเล็บปิดที่สามารถเชื่อมโยงระหว่างเครื่องบิน เรือรบและระบบภาคพื้นดินเข้าด้วยกันทำให้การปฏิบัติการร่วมมีประสิทธิภาพสูงกว่าผู้เชี่ยวชาญบางรายจึงมองว่าการมี F-15 เพียง 8 ลำอาจยังไม่เพียงพอที่จะครองความได้เปรียบทางอากาศ แต่ก็สามารถสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาและเปลี่ยนสมการความมั่นคงได้ไม่น้อยภาพถ่ายของ F-15 ที่สื่อกัมพูชาเผยแพร่ออกมาแสดงให้เห็นเครื่องบินที่ยังคงมีสัญลักษณ์ของประเทศผู้ขายบางส่วนหลงเหลืออยู่ แม้จะเป็นเพียงภาพจากโรงเก็บแต่ก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับสังคมกัมพูชาอย่างมาก รัฐบาลกัมพูชาระบุว่าเม็ดเงินมหาศาลหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐที่ใช้ไปกับการซื้อครั้งนี้ เป็นการลงทุนเพื่อการป้องกันประเทศไม่ได้มีเจตนาลุกลานเพื่อนบ้านทว่าในโลกแห่งยุทธศาสตร์ การมีเครื่องบินสมรรถนะสูงเช่นนี้ย่อมหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสมดุลกำลังในภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าเบื้องหลังของการจัดซื้อครั้งนี้อาจได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากประเทศมหาอำนาจที่ต้องการมีอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งหากเป็นจริงจะยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนมากขึ้นเนื่องจากจะเชื่อมโยงไปถึงการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจระดับโลกแก F-15 ได้ชื่อว่าเป็นเครื่องบินที่แทบไม่เคยถูกยิงตกจากการรบอากาศต่ออากาศในประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นสงครามอ่าวเปอร์เซียหรือความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ทำให้ชื่อเสียงของมันยิ่งเพิ่มมูลค่าเชิงยุทธศาสตร์มากขึ้นสำหรับกัมพูชาแล้วนี่คือการก้าวกระโดดที่ทำให้ประเทศเล็กต่อก้าวขึ้นสู่เวทีที่สามารถแสดงบทบาทในระดับภูมิภาคได้อย่างชัดเจนผลกระทบจากการจัดซื้อครั้งนี้ไม่ได้จำกัดเพียงความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา แต่ยังสะท้อนเป็นแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้ง ASEAN ประเทศต่างๆเริ่มตั้งคำถามว่ากัมพูชาอาจเดินหน้าสู่การแข่งขันด้านอาวุธเต็มรูปแบบหรือไม่ ไทยเองแม้จะยังมั่นใจในศักยภาพของ F-16 Gripen 39 และระบบป้องกันภัยทางอากาศแต่ก็ไม่อาจนิ่งนอนใจ และมีความเป็นไปได้ว่าจะต้องเร่งโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 เช่น F-35 หรือ KF-21 เพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคตการมี F-15 ในครอบครองยังเปิดโอกาสให้กัมพูชามีอำนาจต่อรองทางการเมืองและการทูตมากขึ้น การสกัดกั้นหรือกดดันทางอากาศในพื้นที่พิพาทสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ข้อตกลงลับที่ดำเนินการมานานกว่า 2 ปีก่อนถูกเปิดเผยออกมาทำให้หลายฝ่ายจับตาว่ากัมพูชาอาจไม่หยุดเพียงเท่านี้ แต่อาจขยายฝูงบินไปถึงอย่างน้อย 12 ลำหรือมากกว่านั้นในอนาคตในมุมของสังคมการมาของ F-15 ได้จุดกระแสความภาคภูมิใจในหมู่ชาวกัมพูชา แต่ในอีกด้านหนึ่งก็สร้างความกังวลให้กับชาวไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่ตระหนักดีว่า F-15 มีระยะโจมตีเชิงลึกที่สามารถเข้าถึงเป้าหมายในเขตเมืองใหญ่ได้อย่างง่ายดายการเผชิญหน้าทางอากาศในอนาคตอาจถูกกำหนดด้วยเทคโนโลยีเรดาร์และระบบตรวจจับ เพราะใครที่มองเห็นศัตรูก่อนย่อมได้เปรียบในการเลือกโจมตีหรือหลบหลีก มีรายงานว่ากัมพูชากำลังพิจารณาติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์จากจีน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบกับคู่ต่อสู้ที่มีเทคโนโลยีเรดาร์ล้ำสมัย หากสำเร็จ F-15 ของกัมพูชาจะมีศักยภาพใกล้เคียงกับเครื่องบินยุคใหม่เช่น Gripen หรือ Rafale มากขึ้น ซึ่งยิ่งทำให้ไทยจำเป็นต้องเพิ่มการฝึกซ้อมและเสริมสร้างยุทธวิธีการรบแบบเครือข่ายเพื่อรักษาความได้เปรียบในท้ายที่สุด การมาของ F-15 จำนวน 8 ลำไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มขีดความสามารถทางทหารของกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อสมดุลทางยุทธศาสตร์และการเมืองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และจะยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงวิเคราะห์และจับตามองไปอีกนานแสนนาน